สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนพาลงท่งลงท่าหากินหาอยากกันเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เอ้า
ตาเก้าไม้พี่น้อง
ลุ้นเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่หมานบ่หมานกะ ติดตามยายเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายแน่ สู่ผู้สู่คน มึงแฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่า ลุย ไป ยายก็มาที่ใหม่เนาะ แหกหมดแล้วเด้อจ้าเด้อ ไปลุย ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะจ้าเนาะ พี่น้องเอ้ย ปูปั๊บ ยายว่าจะไงกบ เป็นงู เป็นงูน้ำเด้อจ้า บ่เป็นหยังดอกเด้อจ้าเด้อ ออกจากฮูพี่น้อง เปิด ยายก็สิปล่อย ยายละว่าจะไงกบ งูน้ำ
ไงกบเลยล่ะพี่น้อง
นะ
ไงกบเก่า
นะ โอ้เลย อันนี้เนาะ อ้าว ปล่อยไปเถอะ
ปล่อยตัว
<laughs> พองูแล้วก็ให้มันหมานกบตัวใหญ่ๆ แน่เด้อจ้า <laughs> งูหมาน งูหมาน พอแล้วเด้อจ้า เขียด เอ้า ท่านบ่เฒ่า เออ
หาอยู่พี่น้อง
เอ้า ไห ตัวใหญ่บ่เฒ่า
ใหญ่เติบอยู่ แต่สิดุดลอยบ่ได้เด้อนี่
มันหกเนาะ
ไห
นี่เขียดก็เอาเขียดเนาะจ้าเนาะ
ไห
เอา บ่พอซ้ำพี่น้อง
บ่
เออ
เห็นฮอดมันดูดพุ่นเนาะ
เฒ่า เบิ่ง เบิ่ง ไงกบบ่เฒ่า
ปูบ่
เอ้า ไงหยัง เอ้า เอ้า กบบ่
ปู
นี่ปูเอาปูเนาะจ้าเนาะ
ปูหนีบมือ
<laughs> โอ้ย ยายว่าตั้งแต่ไงกบอื่นตาทองมาไงออก เออ
ปูหนีบมือ
เอา มีปู โอ้ย
ปูแม่ขัง
แม่ขังซ้ำ หมานหมาน ได้กะปู <laughs> โตละบ่ได้ เร็วอีหลีพี่น้อง เพิดเพิด หาย
หายอีกล่ะ
หายอีกล่ะ
ติดเลย
เพิดอีหลีพี่น้อง
มันบ่ล่ม
ทันดีบ่ล่ะ เออ เออ หายอีกล่ะ ปอ
มื้อนี้เป็นหยังคุบเขียดแต่บ่
เออ มื้อนี้วันหยังวะ วันพระติเฒ่า
พระจวด
นั่น นั่น หมานแล้ว คุ้มจนได้ เปิด ตู้ใหญ่ มาแล้ว มาแล้ว
ได้ตัวสองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้อ มาแล้ว เขียด
ใหญ่งาม บ่พ้อกบกับพ้อเขียดก็เอา
เออ มันก็ต้องสิมีไปเรื่อยๆ แหละ มันแห้งแล้วเนาะ มันก็จังซี่แหละเนาะ เออ มื้อได้มื้อบ่ได้ไปจั่นแหละเนาะ นี่ พ้ออีกแล้วเด้อจ้า เห็นบ่ เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้าเด้อ นาน ป๊าด มีแต่โตใส่ใหญ่ๆ เลยเขียด
ท่อกบเด้อพี่น้อง
เฮ้ย
ตัวหนึ่ง เห็นบ่ อุ้ย ไป หุยๆ เลย
มันยังเฒ่า พ้อกบแล้วนะ เห็น ให้มาเบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้าเด้อ เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้า
ออกจากไง
คือกบหมอบพี่น้องนี่
ออกจากไงมาหมอบเลยพี่น้อง
ตัวงามๆ ใหญ่ๆ เลย ตัวแรกแหกหมานเนาะจ้าเนาะ เฒ่า
จับ จับเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ ป๊าด เออ ตัวแรกแหกหมาน มาแล้วจ้า มาแล้ว กบ
ออกจากไงมา
เออ เอา
ใส่กระชังเลยเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มสิหมานมาแน่แล้วล่ะพี่น้อง
มันก็บ่ยากเนาะจ้าเนาะ กบหมอบ พ้อเขียดอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ
เอา คุบไว้แล้วพี่น้อง
ไอ้ เอา จับ
จับมันโดดใกล้
หมานหมานพี่น้อง
เขียดเด้อ พ้อแล้ว นี่ ตัวหนึ่ง
นี่
ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลย
ตัวงามเนาะเฒ่าเนาะ
ป๊าด เขียด บ่มีตัวน้อยพอโตเลยพี่น้อง เขียด
ไป หมานหมาน
หาไงอีกก่อน หาไงกบ
งาน ไห้ เอ้า ทันบ่เฒ่า นาน ป๊าด เขียดแม่ใหญ่
มาคนละโตบ่
โอ้ คนละโตก็หาอีกเท่ากันซั่น
มันใหญ่เลย
นะ
เอาโตมันโดดมา
เออ เอา หาไปเรื่อยๆ ก็ <laughs> ทันบ่ นั่น นั่น นี่ หมาน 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 สองโตเลย
สอง
เท่านี้ เขานี่ยังเขามาโคกๆ เอง
ใหญ่นะ
เออ จะได้เท่า
มันอยู่หูหยังนี่ มันออก
เอา เอา เบิ่งใกล้ๆ ด้วยจ้า
นี่พี่น้อง
นี่
มันไงหยังนี่
เบิ่ง เบิ่ง ไงกบแท้ๆ เลยเฒ่า
เด้อ
เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อยู่ อยู่ อยู่
เฮ้ย
มึงบ่อยู่วะ เอาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง เข้าไปเบิ่ง ว้าย ออกจ่อยนั่น นี่ที่เขียดบัดนี้ <laughs> โอ้ย บ่ทันซ้ำ พี่น้องเอ้ย ดีใจหมด
ไงบักอย่างเลย
เออ เปิด ออกไปจ่อยพี่น้อง โอ้ย ดีใจหมดไปติ อยู่ โอ้ย ดีใจหมด โอ้ย เอา หาใหม่บัดนี้เนาะพี่น้อง หาจนเมื่อยแล้ว ไปเซาฮ่มก่อนเฒ่า จะได้เฒ่า ฮ้อนบ่
ฮ้อนแน่อยู่พี่น้อง
สู้ สู้ ป๊าด พี่น้อง หม่องมันหมอบหม่องนี้เด้ โอ้ย ฮูกะปูตัวนี้ หม่องนี้หมอบ โอ้ย เป็นตามีแฮง เออ บ่พ้อซ้ำ เต้นไปทางใดน้อนี่ ฮะ
ว่าเป็นไงกบ ไงอันนั้น ไงแมงงอดน้ำ
ไงแมงงอดน้ำ ทันบ่ล่ะลูกพี่ ป๊าด ป๊าด เออ ทันบ่ เออ เอิด โอ้ย พี่น้องเอ้ย
บ่ทันคิดว่าพี่น้อง
หาบ่
ขวนตา
หาจนว่าเป็นชั่วโมง
เออ ผมพ้อตัวหนึ่งอีกพี่น้อง ใส่กระสังเด้อพี่น้อง
หายกขึ้นเบิ่งเถาะ
เดี๋ยวพอกินเลย
เออ นั่นเห็นบ่พี่น้อง
หมาน หมานคือเก่า
หมานอยู่ เอา นั่น เขียดพ้ออีกแล้วจ้า เฒ่าทันบ่ เออ หาก่อน คุ้มอยู่ว่าก็บ่ทันอีกเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ นี่ ป๊อด แม่มัน มีแต่แม่ใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย มีแต่แม่ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย นี่
ป๊าด แม่นี่พี่น้องเดี๋ยว
โอ้ย ต้องคุบไว้จังซี่ จะมันสิอยู่พี่น้อง
เกิดว่าคุบไว้มันก็
เออ เหนียวแตกจากเลยเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
หมาน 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 เป็นตามีไงเนาะเฒ่า เป็นตามีไงกบเฮ็ดจุบกลุ่มอยู่ เออ แต่เขียดเก้าเขียดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เปิดอยู่ ลุ้น ลุ้นเบิ่งพี่น้อง ลุ้นเบิ่งสิเป็นไงกะปูสิไงกบ เอ้า กล
มันบ่เซาะบ่ออกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวกลเนาะพี่น้องเนาะ ไงนี่ แม่นบ่ มันออกล่ะ
แม่บ่เห็นออกบ่
ออกบ่
ออกพี่น้อง
ออกอีกล่ะพี่น้อง
น่ะ อุ้ย
โอ้ย มีแต่ไงงามๆ สองโตเลยพี่น้องเอ้ย
ออกหมดเลยพี่น้อง
เออ
ขนาดไงบักอย่างเลิกเด้
เมื่อย เมื่อยไงบักอย่างเลิกๆ ว่าเต็กๆ
ป๊าด
โอ้ย เมื่อย <laughs> มื้อนี้บ่แม่นวันของเฮา ได้เท่าใดก้าวเท่านั้นได้เฒ่าเอ้ย
ออกหมด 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 ออกหมด
ไปเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง ไปลุ้น ไปเบิ่งตัวที่ยายหมาน <laughs> เบิ่งเขา นั่นพี่น้อง ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ เออ
ได้หลายเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้
เออ อ่ะ เบิ่งยายให้เบิ่งตัวนี้ก่อน สองโต ยายก็ได้พอกินพออยากอยู่เด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิป มาหาเขียด มาหากบไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าเด้อ
ไปแล้วพี่น้อง
ให้แฟนคลับสู่ผู้สู่คน สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำรวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้า รักนะทุกคน จุ๊บๆ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
ไป ไปบัดนี้ ยายก็ย่างเอา ยายหาไปเลาะบ้าน ลูกสาวก็ไปเพลเนาะจ้ะเนาะ ไปเฒ่าย่างไป <laughs> พาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นปลูกผักเนาะจ้ะเนาะนี่ ผักบ้าน ผักพี่น้อง บ้านอ้อมแก้ว งามงาม